คำนิยามของคำว่าเศรษฐกิจ ตามทัศนะของพุทธบริษัท ควรจะมีว่า ต้องจัดให้ เกิดความถูกต้อง ของชีวิต เกี่ยวกับปัจจัย ในทางที่จะทำให้ชีวิตนี้ เกิดเป็นผลเป็นกำไร ถึงระดับสูงสุดที่ธรรมชาติจัดมาให้ ทีนี้ก็มาถึงปัญหา ที่มันกำลังมีอยู่ มนุษย์ใช้วิธีของเศรษฐกิจเพื่อหากำไร ให้ได้มากที่สุด โดยคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แต่แล้วมันกลายเป็นไป กลายไปเป็นว่า ล้วนแต่เป็นไปเพื่อดีที่สุดสำหรับกิเลส มันดีที่สุดสำหรับกิเลสฟังดูแต่ว่า มันไม่ได้ดีที่สุด สำหรับมนุษย์ ที่แท้จริง คือมันไม่ไม่ได้ดีที่สุด สำหรับสติปัญญาที่แท้จริง หรือมนุษย์ที่แท้จริงมันไปเป็นดีที่สุดสำหรับมนุษย์ที่มีกิเลสก็คือดีที่สุดสำหรับกิเลส คนจึงใช้เศรษฐกิจเป็นเครื่องมือหาอะไรอะไร ตามที่กิเลสต้องการอย่างมากที่สุด อย่างเก่งที่สุดอย่างไม่มีใครสู้ได้ เนี่ยปัญหาทางเศรษฐกิจมันมีอยู่อย่างนี้ พวกอันธพาลอาชญากรทั้งหลาย มันก็มีกิเลสแก่กล้า แล้วก็จัดให้เรี่ยวแรงของเขาชีวิตของเขามีกำไรถึงที่สุด เขาจึงฆ่า เขาจึงขโมย เขาจึงประพฤติผิดในกาม เขาจึงทำอะไรอีกหลายอย่างหลายประการ รวมทั้งที่เขาประกอบ อบายมุข อันเป็นต้นเหตุให้มันเกิด ความยุ่งยากลำบาก อย่างอื่นเพิ่มเติมเข้ามาอีก เขาก็ยังถือว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขา นั้นอันธพาลอาชญากรเหล่านี้ก็ถือว่าการ ใช้อำนาจกำลัง สติปัญญาของเขา เบียดเบียนผู้อื่นทำลายล้างผู้อื่นเพื่อเอาประโยชน์มาให้แก่ตัวอย่างสดสดร้อนร้อน นั่นแหละเป็นเศรษฐกิจของเขา คือเป็นความถูกต้องของเขา เขาจึงประกอบอาชญากรรม ซึ่งเราเห็นได้ว่ามันหนาแน่นขึ้นทุกที่ในแผ่นดินนี้ในเมืองไทยนี้หรือว่าทั่วไปทั้งโลก ต้องถือว่าไอ้เศรษฐกิจของกิเลสนะมันกำลังระบาด เศรษฐกิจ ของกิเลสหมายความว่ากิเลสมันต้องการจะเอาให้ดีที่สุดให้มีกำไรมากที่สุด ตามแบบของกิเลส เขาจึงประพฤติอาชญากรรม ไม่ใช่เพียงแต่อาชญากร บุคคลเป็นคนคนบางคน ที่ประพฤติอาชญากรรมอยู่ที่นั่นที่นี่ แต่มันหมายถึงอาชญากรใหญ่โตมโหฬารมหาศาลเป็นประเทศ ที่มีอำนาจเป็นประเทศมหาอำนาจอภิมหาอำนาจอะไรก็ตาม ที่เขากระทำอาชญากรรม ชนิดที่ เรียกว่าผลดีทางเศรษฐกิจของเขาเพื่อประโยชน์แก่เขาเพื่อเขาจะได้เป็นเจ้าโลกจะได้เป็นผู้ครองโลก และต่อไปต่อไปนี้อะไรอะไรก็จะอยู่ในกำมือของเขาหมด นี่คือเศรษฐกิจของเขา ที่จัดชีวิตนี้ให้ได้กำไรที่สุด ให้มีกำไรที่สุดตามที่จะจัดได้ อย่างนี้เราเรียกว่าเป็นเศรษฐกิจของกิเลส มันเป็นปัญหาที่กำลังครอบงำ อยู่ทั่วไปทั้งโลกเราจะทำกันอย่างไรดี อาตมาก็จะพูดถึงปัญหาของตัวอีกที ว่าอาตมาบอกว่า อาชญากรรมทั้งหลายมันเป็นปัญหาทางศีลธรรม ไม่ใช่ปัญหาทางเศรษฐกิจ แต่เมื่อเขาไม่ยอมใช้คำว่าศีลธรรม เราก็ต้องยอมใช้คำว่าเศรษฐกิจ แต่ต้องเป็นเศรษฐกิจ ตามความหมาย หรือตามทัศนะของพุทธบริษัท ให้เรามีเศรษฐกิจกันอย่างนี้แล้วก็จะแก้ปัญหาต่างๆในโลกนี้ได้ ให้ทุกคนแสวงหาประโยชน์สูงสุด จากการประพฤติการกระทำด้วยเรี่ยวแรงด้วยชีวิตจิตใจในลักษณะที่มันถูกต้อง ตามกฎเกณฑ์ของสิ่งสูงสุด ซึ่งจะเรียกว่าพระเป็นเจ้าก็ได้ ซึ่งจะเรียกว่ากฎของธรรมชาติก็ได้มันเป็นอย่างเดียวกัน กฎของธรรมชาตินั้นเฉียบขาดลงว่า ต้องอย่างนี้แล้วมันจึงจะเป็นอย่างนี้ต้องอย่างนี้แล้วมันจึงจะเป็นอย่างนี้ต้องอย่างนี้แล้วมันจึงจะเป็นอย่างนี้ มันไม่เปลี่ยนแปลงได้ เมื่อเราต้องการความสงบสุขเราก็ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ซึ่งมันเป็นไปเพื่อความสงบสุข ให้มันเกิดกำไรที่สุดขึ้นมาเป็นความสงบสุข เรียกว่าประพฤติ ตามหลักเศรษฐกิจของ พระเป็นเจ้าหรือของธรรมชาติ ซึ่งมีกฎอันเฉียบขาดในรูปแบบเดียวกันกับพระเป็นเจ้าเราเรียกว่าพระเป็นเจ้า เมื่อเรามาถือหลักเศรษฐกิจตามแบบของพระเป็นเจ้า หรือตามแบบของพระธรรม หรือกฎของธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์เฉียบขาดอย่างนี้กันจะดีกว่า